นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasydoeasyipadibispintx นะคะ วันนี้นะคะก็กำลัง มีฟอนต์หนึ่งนะคะ ที่กำลังฮิตในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยนะคะสำหรับแม่ค้าในออนไลน์ทุกคนนะคะต้องมีนะคะ แล้วก็ฟรีด้วยเนาะใน ibispintx นะคะ สามารถโหลดโดยใช้มือถือหรือว่าใช้ iPad หรือใช้อะไรได้หมดเลยเนาะ iOS Android ได้หมดเลยนะคะ ผ่าน iBit ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวไปทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนก็กดไปที่ ibispintx นะคะ จากนั้นเนี่ยก็กดโปรเจกต์ของเราขึ้นมาเนาะแล้วกดแก้ไขทีนี้สามพิมพ์ฟอนต์ไว้แล้วนะคำว่าโหลดฟอนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ปกตินะคะ มันอาจจะไม่สวยหรือแบบไม่ไม่ไม่เป็นสไตล์แบบลายมืออะไรแบบนี้เนาะเราก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงแปลงแก้ไขนะ แล้วก็ไปที่ฟอนต์ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ฟอนต์ปกติมันก็จะเป็นฟอนต์แบบทั่วไปเนาะ ทีนี้สามก็จะกดเครื่องหมายบวกข้างบนนะคะ ทุกคน นี่เลยนะ อ่าเขาก็จะไปหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ทุกคน คือมันต้องเชื่อมเน็ตด้วยเนาะ มาที่เว็บไซต์นะคะ มันจะขึ้นหน้าแรกว่า font dot com นะคะ กดเข้าไปได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นมาเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ เอฟ ซี Palette Color นะ ทุกคนก็จะบอกว่าเป็นลายมือที่กำลังฮิตตอนนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ สามารถ อันนี้ก็จะเป็นดูตัวอย่างลายมือนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะสามารถมาแบบ เราก็สามารถเปลี่ยนสีฟอนต์นี้ได้ปกติเนาะ เขาบอกว่าฟอนต์นี้นะคะ แจกฟรีสำหรับใช้งานทั่วไปนะคะ ก็คือเราจะต้องไม่ใช้เชิงพาณิชย์นะคะ คือไม่ไม่นำไปทำขายหรือไม่ไปทำอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดทำใช้เองแบบทำขายของออนไลน์ทำป้ายร้านเองนะคะ สามารถใช้ได้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากใช้เชิงพาณิชย์นะคะ หรือใช้ทำสติกเกอร์ไลน์ใช้ทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถสนับสนุนเจ้าของ ห้าร้อย บาท โดยติดต่อไปที่เมลนี้ได้เลยนะทุกคน นี่นะคะ ตัวอย่างฟอนต์ก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ เลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะ เขาก็จะมีตัวปกตินะคะ แล้วก็ตัว เอนเนาะ เอนนิดหน่อย สี่สิบห้า องศานะคะ แบบนี้เลยนะ น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้ามาข้างล่างสุดเลยนะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ คลิกปุ่มดาวน์โหลดจะเป็นขาวดำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสามารถดาวน์โหลดได้ กดไปได้เลยค่ะทุกคน อ่ะ เรียบร้อยทุกคนก็บอกว่าติดตั้งสำเร็จแล้ว กดโอเคค่ะ คือมันทำง่ายมากๆจริงๆนะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วทุกคนก็กดเครื่องหมายกากบาทออกนะคะ นี่นะคะ ฟอนต์มันก็จะมาแล้วนะ ก็จะมีทั้งแบบตัวตรงกับแบบตัวเอียงนะคะ แบบนี้เลย ฟอนต์ก็จะได้เป็นฟอนต์ลายมือน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ ทุกคน สามารถไปทำแบบว่าขายของได้นะคะ หรือว่า แม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถทำ ทำงานส่งครูได้นะคะ นี่เลยนะทุกคน ก็เป็นฟอนต์ที่แบบน่ารักมากๆนะคะ ไปดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะคะ ทุกคนนี่เลย นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้สามสอน ดาวน์โหลดอะไรหรือว่าแบบ สอนทำป้ายแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็อยาก ทำตามให้ทุกคนได้เลยเนาะคืออยากแชร์ความรู้นะคะ ทุกคนก็เจอคลิปกับสามได้ทุกๆวันนะคะ อาจจะอัพทุกวันหรืออาจจะอัพวันเว้นวันนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กด subscribe เข้ามานะคะ เป็นทุกคนเป็นกำลังใจที่สำคัญของสามมากๆนะคะ ทุกคนก็เจอกันสำหรับวิดีโอหน้านะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ